สียงคันดัง
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official มื้อนี้สิมาตามติดเบิ้งน้องมานะนะครับ น้องมานะเพชรบ้านแพง
โอ๊ยตายแน่เออนั่นเห็นบอกโศกโลกโซนล้นบ่หนาววนมา
เออ มื้อนี้ มื้อนี้พ่อกับน้องมานะอีกแล้วนะครับ เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คิดฮอดคิดฮอดตั้งช่องพอนั้นบอกให้ทายมาแน่ว่าซั่น
ถาม
สวัสดีพอกันใช่
อืม
ถามสุข
ครับ
อุ้ยบ้า
พ่อแมนบอก
การใช้มันจะใส่อีก
ถามสุข ถามสุขภาพนะ
เออ
ไปเตะกู
โอ้ย
ไปเตะลวดวะล่ะพี่
นะ เพราะว่าเขาก็บ่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันปานใดเนาะต่างคนก็
แม่โศกโลกโซนล้นอยู่
เออ
อ่า
หายไปไหนพ่อ
เพราะว่ายากน้ำซ้อมอะนะ
หายหน้าหายตา อ้ายคงอม
พระเอกอารมณ์ดีนะครับ
ยังอมยังก่ออมยังก่อ
ชมลมข้างเดียว
นี่ก็อีกผู้หนึ่งพระเอกอารมณ์ดี วัดศิวดลสัปปดลวัดเสร็จนี่ยังก็ว่า
ฮะ
แม่นบ่
ผ่อนยังเอา
เจ้าเห็ดเห็นมันหัวแห้งไหลไหมมันสิหลุด
ไปเห็นอย่างมากก่อน
ไปโบท็อกโบท็อกโบท็อกดึง
ดึงอยากดึงอยู่ดีย่านเจ็บอ่ะ
อืม
ไปเก็บดอกอดเอาก็ฉันเนี่ย
อืม ครับวันนี้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องมานะนะครับ จะได้หายคิดถึงมันว่า
เตง เตง
อยากให้พอนั่นมาสอนลองสอนล่ำดูดูท่านกับแมนอยู่แต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีเวลาเขาก็จะได้มาสอนกันอยู่นี่สินะ
ช่วงนี้พอนั้นเพิ่นกับวงใหญ่เพิ่นเพิ่นกับเค้นอวสันช่วงนี้นะครับ
แม่นครับ กะ กะเวลามันบ่ตรงกันนะนะเวลาบ่ตรงกันแต่เมื่อใดมีเวลาสิได้มาสอนให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งอยู่ดอกเนาะน้องมานะก็เป็นคนที่น่ารัก สอนง่ายว่าง่ายอ่านอน
บอบางทีก็หนาคือลิงน่ารักอยู่
เอากะย่ำแต่งหน้าก็ธรรมดา
เอ้ย
น้ำแต่งหน้าก็ธรรมดาคือลิงตั้งแต่อังเปาก็ยังคือเด้
คือกันแค่แรกกับแป้งคือลิง
เออ
อ่า
นะฮะนะครับฝากด้วยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องมานะนะครับเดี๋ยวเมื่อใดมีเวลา
อีหยังสองเอื้อยน้องนี่คือยางวนหน้าวนหลังอยู่สู
เขาก็จะได้มาล่ำให้กันฟัง เดี๋ยวเก็บบรรยากาศหลายๆท่านนะครับ
เป็นจังใดก่อน
วันนี้เก็บบรรยากาศหลายๆท่าน
อ่า
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุด
เดี๋ยวให้ถามเนี่ยมือขึ้นมือขึ้นฮอดฉากเจ้าเป็นยังคือไฟดับ
มันขังขังบ่ ขังคักฮอดคัก
ฮอดฉากพระเอกฮอดดีมือขึ้นเป็นยังคือไฟดับ
มันขังกับปวดกับปาน
เล่นของนี่นี่เล่นของนี่นี่
เขาเนี่ย
ยังใส่สิเล่นของ
ยันตอนดีได้ซ้อมเนาะมันขึ้นโอ้ตาย
เออ อยู่ซื่อๆไฟดับพึบนะ
ยังไม่ค่อยได้ซ้อมนี่ฉากผมได้เนาะ
แค่เกินแค่เกินจบแค่นั้นล่ะเมื่อคืนเนี่ยบ่ทันได้เตยอยู่
เสียดายว่าสัตว์
ฝนก็ตกไฟก็ดับบ่มาเลยฮอดตีหนึ่ง
ตกแห้งพร้อมเมื่อคืนนี่ครับ
แม่น
ตกแห้งอยู่ว่าไฟดับ
เพราะว่าใกล้มือแล้วนะโอ้ยสิได้ซ้อมต่อก็บ่ได้ซ้อม
เมื่อแรกนี่เราเขาสิได้สอดแจ้งเพราะว่ามันบ่มีเวลาแล้ว
อ่า ครับเพราะว่ามื้อนี้เฮาปฐมนิเทศแล้วเฮาก็สิลั่นต่อเลยเนาะ
แม่นครับแม่น
ครับ
ไม่มีเป็น
ยาวสอดแจ้งเลยมื้อแรง
เอา จังได้ก็ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อแฟนคลับเอฟซีน้อง
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะ
ฝากหยัง
มานะเพชรบ้านแพง
ครับ
ฝากหยังอีก
ฝากด้วยนะครับบ้านยังไม่เสร็จเลย
ฝากเนื้อฝากตัว
ว่า
เหลือแอร์ครับ เหลือแอร์
เหลือแอร์
ก็หยอกครับเอาเนื้อหัวม้วน
นี่ได้เบิก
บ้านบ้านมันสร้างมาทันเสร็จข่อยบ่ทันได้ตั้งเสาโทเสาเอกอยู่
สิไปสิไปเล่นน้ำอยู่
ที่ก็ยังบ่ทันมีมีแต่รถ
อืม
อะไรครับ
สิไปเล่นน้ำอยู่สิไปเล่นบ้านน้ำอยู่
ได้ครับยินดีมากเลยครับยินดีมาก
อืม ให้พ่ออยู่น้ำในเด้อขันบ้านแล้วก็ได้พ่อไม่มีบ้านอยู่เด้อเนี่ย
ได้ครับแล้วแล้วถ้าแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้ง
เห็นเห็นในเห็นใน
เห็นในอะไร
อ่า
ในเฟซบุ๊กเราเราลงในหยังอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งให้ลงให้
อืม
เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งตลอด
เห็นในตู้เย็น
ครับ
ฮะ
เห็นใน YouTube
สวยมากบรรยากาศดีมากเพราะว่าบ้านบักหลาอยู่มันเป็นภูเนาะมันเลยวิว
แม่นครับ
อืม
มันเลยดี
มันเป็นลงภูเลยเด้ถ้าขึ้นเทิง
วิวดีดีไหม
ครับ
กันแม่น
อยู่อยู่บ้านไหนล่ะ
อยู่ผู้พัน
อยู่บ้านคำเพิ่มบ้านสวนสวรรค์ครับ อยู่เทิงภูเลยครับพ่อ
สวนสวรรค์อำเภอหยัง
อำเภอภูพาน
อำเภอภูพานเนาะ
ผู้พัน
อยู่อัน
โอ้
ว่าไกลกันได้คำพูด
อยู่ไกลจากอันอุทยานบ่
อุทยานอ่า
ภูพาน
อุทยานภู
ไม่ไกลครับไม่ไกล
อุทยานอยู่ทางเทิง
อ๋อเธออยู่ทั้งลุมบ่ก้อนสิขึ้นบ่
เทิงเทิงอุทยานอีก
บ่อ๋อขึ้นไปอีกกันบ่
อืม
อ่าขึ้นขึ้นจาก
โค้งปิ้งงูแม่นบ่แถวนั้นบ่
ขึ้นโค้งปิงงูขึ้นไปอีกครับ
บ่
เลยเลยไปอีกเลยแล้วจนสิลงคูเขาแล้วแม่นบ่
ถ้ามาจากสกล
ลงไปลงไป
แถวนั้น
บ่ลงครับของผมนะของผมอยู่เทิงภูเลย
โอเค
อ๋อแต่ว่าเลยโค้งปิ่งงูไปจังน้อย
อ๋อ
แมนครับ
อ่าบ้านเกิดเพิ่นอยู่หั่นล่ะติ
แต่ว่าถ้าไปทางนครพนมพี่บ่ค่อยไปทางนั้นหรอกซุมื้อนี้พี่สิไปรับมุกดาหารไปพุ่น
บ่มีคนไปทางนั้น
มันเมื่อยเพราะว่าทางมุกดาหารมันทางดีแล้วเด้
มันบ่ได้ใหญ่ปานนั้น ผู้
อืม
ถนนแปดเลนพุ่นเนาะ
น้อยๆนึง
ถ้าจะเฮ็ดใหม่เนาะ
อืมสวยด้วยถนนแบบวิ่งดีมากมุกดาหาร
ผู้หญิงกับผู้ชายมันคนละหุ่น
ภูหารเขาโรงหลวง
เดี๋ยวสิลองไปเบิ่ง
อ๋อครับ
โรงหลวงนาแก
บ้านบ้านอังเปาอยู่อำเภอหยังบ้านอังเปา
ธาตุ บ้านน้องเปาอยู่อำเภออั่นเมืองมหาสารคามครับ
อำเภอเมืองมหาสารคาม
แม่นไปทางขอนแก่นโค้งไปบ้านไผ่
เอาไอ้เปาเจ้าเป็นคนสารคามเตะ
เออ
อืม
เอาเจ้าเป็นคนบ้านเดียวกันกับข่อย
เอาฉันอยู่อันอำเภอเมืองแหม
อยู่นำกันจักปีแล้วนี่มันจักกัน
ฉันห่างจากบ้านเธอแค่ <coughs> บ่กิโลเอง
เอาเจ้าเป็นคนสารคามเฉพาะเจ้าหน้าตาดีคนสารคามหน้าตา
ประ
เว้ย
ดีเด้
เอาเดี๋ยวซ้ำมีเวลามานะล่ำให้
เตะเขาโก
เอฟ ซี เฮาจักท่อนนะ
ข้ามหน้าตาดีวะนี่ไหม
เตะเขากูแล้ว
แต่ทอนวะครับ
เอาเป็นพระเอกเบิดเด้ที่วัดเมื่อนั้นมันบ่
เออจักก่อนนะเอา พอพอแม่แม่สิได้หายคิดถึงอืม
ถวายบังคมผู้ข้าปู่ย่าผู้ทรงศักดิ์พระปิ่นทองบิดาหักลูกกราบลงเด้อตรงเบือง
พระบรมทรงมาบ่
ละขออย่าเคืองพระไทยทาน ปิ่นแก้วนี่เป็นลานจริงแท้นอคือว่า ธรรมมาลงมีมา
อืม
พอปิ่นทองมอบให้มาลาไว้
ก็ต้องใส่ไม้ยากแล้ว กลางวันอยู่
เสียงหลายดิ
เสียงดังก็ไหม
แทนพยานอุ้ยเดนอโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้
อืม
ยนั่นนา
ขอบคุณครับนะฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้ำเด้อนะครับน้องมานะมาลำบน เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้ครั้งแรก
<laughs> เออ
ขอบคุณน้องมานะลำเพลินโชว์
ครั้งแรก มานะลำเพลินโชว์ <laughs> ถ้าเป็นคนที่เสียงดีเสียงกังวานนะครับแต่ว่าถ้าได้รับการฝึกฝนหลายๆก็สิ ก็สิเป็นตาฟังแล้วก็สิม่วนหูวันนี้ เอา สวัสดี เอฟ ซี อีหลาน้ำนะครับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอีหลาฝากช่องพอนั่นนันทนันทพงษ์ลำเพลิน Show Official ด้วยนะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงมาเนี่ยเออ เออ <laughs> วันนี้ศิลปินของเราก็มากันทุกคนนะครับ อืม อืม นะครับเป็นศิลปินนักร้องที่อัธยาศัยดีนะครับกับพ่อพ่อแม่แม่กับทุกคนนะครับน้องอุ๋งอิง เพชรบ้านแพง วันนี้ศิลปินของเราอยู่ในช่วงพักครับเพราะว่าแม่พี่น้องก็เลยเก็บบรรยากาศนี่มาให้เบิ่งนะครับ
นางเอกก็มีแต่ผู้เอกเอกเด้อพี่น้องครับ
เออ <laughs>
แล้วพ่อเขาเจ้าได้เป็นนางเอก
เนาะมีแต่ผู้เอกเอกอีหยัง
มีแต่ผู้เอกเอก
อันเรื่องเอกนี่ตาบ่ตาบ่เอก
เอกจังไดจังมีแต่ผู้เอกเอกพี่น้องเอกคักเอกแน่ยังบ่ใช่ไหมเอามันยังอีก
อ่า <laughs> อืมสวัสดีสาวสาวบ้านบางไฟโก้นะครับนี่ เอฟ ซี ของเราทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับพระเอกน้อยน้ำนะครับพระเอกน้อยกับมามื้อนี้พระเอกน้อย <laughs> พระเอกน้อยนางเอกน้อยนางอยู่นำหมู่นี่เนาะฮะน้อยก็มั่วแล้วเนาะอายุก็เหลือน้อยก็มั่ว <laughs> ครับช่วงพักเก็บบรรยากาศนะครับฝากพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของศิลปินเราทุกๆท่านทุกๆคนนะครับนางเอกก้อยก็ดีพระเอกฟอร์ก็ดีนางเอกป๋อมแปมนางเอกหมิวรัศดาพรอืมอ่ามาอันเอกนี่ตาบ่เอกอะตาเอกบ่ <laughs> ตาเอกก็ตาตาเอกตัวก็จะจังสิได้ใส่แว่นดำเนาะแม่นบ่เอาฝากแฟนคลับทั้งช่องพอยุทธน้ำเด้อมื้อนี้พอยุทธฝากแฟนคลับทั้งช่องพอยุทธน้ำนะครับช่วงพักก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อดอกหลายๆคนหลายๆท่านก็ตรากตรำกับงานมาทั้งวันทั้งคืนก็มีนะครับมื้อนี้มารอปฐมนิเทศไอ้พี่น้องเฮาพี่น้อง เอฟ ซี เฮาวันที่สามสิบเอ็ดนี่อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเปิดวงอย่างเป็นทางการสาวน้อยลำเพลินโชว์เข้ากลุ่มปิดก็หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทฝากเป็นกระบอกเสียงสำหรับคนที่บ่ทันฮู้ล่ะคนที่ฮู้แล้วก็อย่าเฝ้าจมเด้อเว้าทุกคลิปเอาโลดว่าซั่นเพิ่นว่าเอ่อย่านพี่น้องเฮาตกหล่นนะครับย่านพี่น้องเฮาพลาดนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อทางช่องพนันนันทพงศ์
อ่ะ ขึ้นเวทีลูกบอสกับแม่หน่อยมาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับ
มา